มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องการกู้เงินแล้วก็มาซื้อหุ้นนะครับ จริงๆแล้วผมก็คิดว่ามันก็คงน่าจะมีคนต่อตรงต่อต้าน น่าจะคนมีพูดถึงเรื่องนี้ แต่ว่าก็อาจจะผิดคาดนิดนึงคือน่าจะมีคนพูดเยอะกว่านี้นะครับ แต่อาจจะด้วยความที่ผู้ติดตามยังไม่เยอะ แต่ถ้าเยอะนะครับ ก็คงจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวผมมีเกมมาให้เล่น เดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้บนหัวนะครับ มันจะเป็นพอดีผมเข้าไปอบรมมา แล้วก็ได้เป็นเกมมาเล่นหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็เข้ากันกับเรื่องที่ผมจะพูดพอดี ผมก็เลยเอามาให้คนที่ติดตามนะครับ คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ลองร่วมเล่นสนุกด้วยกัน พื้นที่จะใช้ในการวาดก็คือเป็นพื้นที่สีขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ส่วนสีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเว้นว่างไว้โดยที่ไม่ทำอะไรกับเขาสำหรับใครที่วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันนะครับ ผมจะเริ่มจากช่องช่องตรงนี้ก่อนแล้วกัน อยู่ตรงกลางนะครับ ฝั่งนี้ หรือใครจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้อะตรงนี้ก็ได้นะครับ เริ่มจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ไล่ลงมาตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ความถนัด เอาละ ผมจะทุกคนลองขีดเส้นนะครับ หรือว่าวาดเส้นให้เป็นรูปเลขาคณิตสองรูปให้มันเท่าๆกันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราวาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะวาดยังไงอ่ะตัวแรกของผมเสร็จแล้ว ผมขีดไปหนึ่งเส้นนะครับ จากจุดตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็จะได้สี่เหลี่ยมเป็นรูปคางหมูสองอันเท่าๆกันอ่าทำแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ไม่เคยเล่นไม่เคยวาดก็เราจะวาดอย่างนี้แบ่งให้มันเป็นรูปทรงเลขาคณิตเท่าๆกันนะครับ เอาละทีนี้ตัวนี้น่าจะไม่ยาก ตัวนี้ไปตัวช่องที่ที่สองผมจะวาดอีกช่องนี้แล้วกัน ช่องที่ที่สองแล้วก็ลงมาจากอีกช่องหนึ่งทีนี้ผมจะเริ่มให้ทุกคนทำเป็นรูปเลขาคณิตเท่าๆกันสามภาพให้ขีดนะครับสามภาพให้มันได้สามภาพแหละเท่าๆกันนี่แหละประมาณเท่าๆกันนะขีดบิดขีดเบี้ยวอะไรก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าให้มันกะประมาณว่าให้มันเท่าๆกันสามอัน เอาให้เวลาอีกนิดนึงนะครับมีใครได้หรือยัง แต่ตอนนี้ผมจะโชว์ให้ดูว่าได้สามส่วนมันเป็นยังไงเอาละผมได้สามส่วนแล้วก็จะได้รูปหนึ่งนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งอันสองอันสามอันมีใครยังคิดเยอะอยู่ไหมหรือเปล่าไม่รู้นะเอาล่ะเป็นช่องอีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่สามช่องนี้ให้ทุกคนวาดเหมือนเดิมนะครับเป็นเลขาคณิตให้มันได้สี่ภาพตัวนี้ได้สองตัวนี้ได้สามตัวนี้ขอให้วาดรูปทรงเลขาคณิตสี่อันลงไปนะครับให้มันเท่าๆกันนั่นแหละบิดบงบิดเบี้ยวอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวนี้จะให้เวลา เยอะหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องของชาวนาเพราะว่าตัวเองก็เป็นลูกของชาวนานะก็เลยต้องยกจิตประเด็นตรงนี้ขึ้นมาคือเราจะติดอยู่แพทเทิร์นนะครับของความเป็นชาวนาติดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเนี่ยมันจะไม่มีใครรู้ดีเท่ากับชาวนาชาวนาจะรู้ว่าตัวเองจนไม่ค่อยมีเงินแต่ว่าคนอื่นก็จะให้พลังใจกับชาวนานะครับโดยยกย่องเขาว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติคุณก็จะมีแสงขึ้นมาพาวอยู่หรือไม่ก็หน่วยงานของราชการเขาก็จัดวันชาวนาวันข้าววันอะไรแล้วก็หรือเอาชาวนาดีเด่นไปมอบใบประกาศมอบอะไรพวกนี้นะครับเราจะถูกเขียนอย่างนี้ขึ้นมาแม้แต่นักวิชาการก็จะเขียนความเป็นอยู่ให้กับชาวนาว่าการทำข้าวนะครับก็ต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้หรือถ้าไม่ดีคุณก็ปรับปรุงดินพอปรับปรุงดินเสร็จแล้วไม่ดีคุณก็เอาหาปุ๋ยมาใส่คนขายปุ๋ยก็จะบอกว่าเอาปุ๋ยมาใส่นะครับข้าวก็จะดีนะครับแล้วก็ให้ความรู้เยอะแยะมากมายผ่านมาแล้วผมว่าน่าจะห้าร้อยปีแล้วแหละชาวนาก็ยังมีชีวิตเหมือนเดิมคุณลองสังเกตชาวนาในละแวกบ้านของคุณในอำเภอในตำบลในจังหวัดของคุณนะครับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดของเรามาถึงรุ่นเราน่าจะเป็นรุ่นที่ห้าที่หกก่อนหน้านี้ไม่รู้อีกกี่รุ่นผมให้น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปีนะครับถ้ามันเป็นวิธีที่ถูกต้องทำไมชาวนายังคงมีชีวิตเป็นอยู่เหมือนอย่างนี้ห้าร้อยปีมันไม่ใช่น้อยๆนะครับชาวนาก็ยังรู้สึกว่าเขาจนแล้วเราก็พยายามแก้ว่าอยากจะให้ชาวนาออกจากความจนแต่ไม่มีใครบอกนะครับบอกว่าคุณเลิกทำนาเถอะทุกคนก็หวังที่จะได้ขายปุ๋ยได้ขายพันธุ์ได้ขายอะไรเยอะแยะนะครับให้ความหวังกับชาวนาอย่างนี้เรื่อยๆคือเราจะถูกเขียนโปรแกรมอย่างนี้ลงไปจนกระทั่งเขาก็ยังจะมีความคิดว่าโอเคมีพื้นที่แล้วก็ต้องทำนาเหมือนอารมณ์ยอมรับสภาพไกลๆเหมือนกับ ที่เราจะกู้เงินมาเล่นหุ้นนี่แหละเราก็ถูกเขียนโปรแกรมบอกว่าการกู้เงินมาเล่นหุ้นมันไม่ดีมันไม่ควรทำทั้งๆที่บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ได้ทำเลยไม่ได้ทำมาก่อนไม่ได้มีความรู้เรื่องหุ้นมาก่อนนะครับนักวิชาการก็พูดในขณะเดียวกันการกู้เงินมาซื้อบ้านกลับมองว่าเออมันดีนะมันคือทรัพย์สินนะครับแล้วคุณก็กู้เงินมาซื้อบ้านอ่ามันดีเราก็ต้องมีบ้านแล้วเราก็ต้องมีรถแล้วทั้งสองอย่างบาทอย่างก็ทั้งรถทั้งบ้านมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อ่ะเบรกไว้ตรงนี้ก่อนมีใครทำช่องตรงนี้ไว้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเฉลยก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ก่อนตัวนี้วาดรูปเลขาคณิตนะครับให้มันได้ อ่าสี่อันก็ให้มันได้เท่าๆกันแหละ อ้าวผมได้แล้วนะตอนนี้ได้ออกมาเป็นแบบอ่าหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันมีใครวาดแบบนี้ได้บ้างครับหรือว่าตอนนี้เรายังยังวาดไม่ได้เอาละเสร็จแล้วผมจะไปอีกช่องหนึ่งแล้วกันรู้สึกว่าเริ่มคลิปเริ่มเริ่มจะยาวช่องนี้นะครับตอนนี้เราวาดสองอันสามอันสี่อันนะครับตัวนี้ผมอยากจะให้วาดเลขาคณิตเหมือนกันห้าอันนะครับให้เรา วาดนะครับตัวนี้จะให้เวลาประมาณสัก สิบวิแล้วกันนะครับดูว่ามันจะออกมายังไงนะครับเดี๋ยวผมวาดไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวเฉลยว่ามันจะวาดยังไงวาดห้าอันนะครับจะมีสองมีสามมีสี่เมื่อกี้แล้วก็มีตัวสุดท้ายเป็นรูปทรงเรขาคณิตเท่าๆกันห้าอันนะครับ ภาพสุดท้ายมี ใครเสร็จแล้วหรือยังเอ่ยอ่าผมเสร็จแล้วยังไง เกมตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถวาดได้เลยโดยที่ไม่ติดอะไรคุณคิดแวบแรกแล้วคุณวาดได้เลยก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่ติดอยู่ในกรอบนะครับในกรอบเดิมๆไม่ว่าเขาจะเขียนโปรแกรมเอาไว้อะไรไว้ให้คุณในหัวนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษบุรุษพระบุรุษของคุณนะครับคุณก็สามารถที่จะออกจากกรอบนั้นเป็นคนที่ทำนอกกรอบแต่ถ้าเกิดว่าใครยังนึกไม่ออกว่ามันจะขีดเส้นแบบนี้แบบง่ายๆแบบนี้แล้วมันก็เสร็จได้เลยนะครับแสดงว่าเรายังติดกรอบเดิมๆอยู่นะครับโดยที่เราคิดว่าโอเคมันเริ่มง่ายนะครับเริ่มมาอาจจะยากสักนิดพอตัวนี้ยากนะครับแล้วเราก็จะติดว่าเอ้ยมันไม่ได้สิมันมันยากแล้วพอเจอกับเรื่องที่แบบมันไม่คาดคิดนะครับเราก็จะคิดอยู่อย่างนั้นนะครับว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้มันต้องทำยากนะครับเพราะฝั่งเนี้ยมันรู้สึกว่ามันยากนั่นเองก็เหมือนกับผมที่ได้ได้คุยนะครับเราไม่ควรที่จะตัดออกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในความเป็นไปได้ว่าการกู้เงินนะครับเมื่อไหร่ที่เราเห็นโอกาสเราก็ไม่ควรที่จะจะตัดมันทิ้งนะครับเรากู้มาทำธุรกิจเราก็ยังยังกู้ได้กู้มาทำร้านกาแฟนะครับเวลาขาดทุนก็ก็ขาดทุนเหมือนกันเวลาได้กำไรนะครับหุ้นก็มันก็ได้กำไรเหมือนกันทุกอย่างของการประกอบธุรกิจมันก็จะมี ทั้งขาดทุนแล้วก็ได้กำไรสำหรับหุ้นมันก็คือหนึ่งในการประกอบธุรกิจนั่นเองนะครับเมื่อไหร่ที่เรามองเห็นโอกาสเห็นวิกฤตผมคิดว่าถ้ามันอยู่ในพื้นฐานการบริหารด้านการเงินของเราเราไม่ได้ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันมันอัตคัดในการที่จะกู้เงินหรือว่าเรามีการปูทางมาไว้ก่อนแล้วแล้วหุ้นตัวนั้นมันอยู่ในระดับที่คิดว่าโอเคมันต่ำแล้วแหละขนาดนี้เราสามารถที่จะลงทุนแล้วก็รอเราได้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ที่น่ากระทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงผม อี พี นี้เป็นเป็น อี พี หนึ่งละกันแล้วก็อีก อี พี หนึ่งผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าทำไมผมต้องต้องทำอย่างนั้นมีความคิดอะไรนะครับ